สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาติดตั้งเทอร์โบอยู่ที่อำเภอชาติการนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกดูครับผมช่วงเช้าครับบรรยากาศช่วงเช้ามีหมอก ริมทางนะฮะ ก็ เดินทางไปกลับครับผม 1,400 กิโลนะครับผม 1,400 กิโล ใช้เวลาเดินทางก็3 วันนะครับรวมติดตั้งครับ มาคันเดียวนะครับวันนี้มาคันเดียวเพราะว่าเนื่องจากเราได้นัดลูกค้าไว้แล้ว ก็รอคิวอยู่สิ้นเดือน เผื่อจะได้อีก 3-4 คันก็ไม่ได้ เราก็เลย ต้องมาติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่าลูกค้าได้ทำการจองคิวไว้แล้วครับนี่ครับผมเดินทาง 1,400 กิโลนะครับผมไปกลับ จากอีสานสู่เหนือนะฮะ โอ้บรรยากาศเขาสวยมากครับผม มองไปฝั่งไหนก็เจอแต่ต้นไม้เจอแต่ภูเขานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับผมวันนี้มา ติด MU 49 แรงนะครับเพราะว่าโซนนี้จะเน้นงานไถไร่เป็นหลักลูกค้าแจ้งมาอย่างนั้นครับอยากได้ตัวดีๆตัวนี้ลูกค้าชอบเป็นใบหน้า billet นะครับ
ผมก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงครับผมช่วงเที่ยงพอดีเราติดตั้งเสร็จ เป็นรุ่น MU49 นะครับผม ก็ลูกค้าได้จัดเป็นชุดเทอร์โบที่ ติดรอบเร็วๆหน่อยนะครับผมชุดเทอร์โบนี้หอนแรงนะครับผม หอนดังแรงแน่นอนครับผมแต่เสียงจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ครับก็แล้วแต่คนชอบครับอยู่ที่หน้างานอันนี้ จะเป็นในสไตล์งาน ไถไร่นะครับผมไถไร่ดูครับพื้นที่รอบระหว่างสองฝั่งทางนะครับผม ชาติการพิษณุโลกนะครับ มาติดตั้งตั้งแต่เช้า ครับไล่มันไล่ ยางไล่อ้อย ครับ ผมเราก็มาชมกันต่อนะครับผมนี่เข้ามาในป่าลึกเลย นี่ครับผมอันนี้ช่างศูนย์กำลังเช็ครถนะครับผม
ไอ้ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ครับผมหลังจากช่างศูนย์มาเช็คสภาพรถครับผมตรวจเช็ค ก็เช็คตามระยะเวลานะครับการดูแลหลังการขายครับนี่ก็เป็นคูโบต้า MU49 เรานะครับผมนู้นฝั่งนู้นเนี่ยชื้นมากนะครับผมฝั่งนี้มันจะค่อนข้างเปียกมาแล้วครับเราค่อนข้างหนัก นะครับ MU49 แต่ก็ยอมรับนะครับผมใบ24เนี่ย MU49 ไถลึกนะครับ ตัวนี้เป็นบัว7ครับบัว7ใบน่าจะเป็นโครงเดียวกันกับตระกูล M70 หรือเปล่า ครับ บรรยากาศครับชมบรรยากาศรอบๆครับเป็นป่าข้าวโพดเก่านะครับ เข้ามาใน หุบเขาก็ว่าได้ โอ้เขียดก็เยอะนะฝั่งนี้โอ้ เขียดเยอะครับเขียดเยอะ เขียดเยอะครับส่วนนี้ ครับฟังเสียงคร่าวๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงฝั่งนี้กันนะครับ ครับผม ไม้ถ่ายแบตหมดนะครับผมอาจจะสั่นๆนิดหน่อย ครับ อันนี้ก็เป็นรถใหม่นะครับผม245ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ อย่าดราม่ากันนะครับผมบางที มันเป็นความ ชอบส่วนตัวนะครับผมการติดเทอร์โบถ้าใครไม่ชอบก็ อย่าคอยแต่ตำหนิครับ ว่าบางครั้งลูกค้าเขาไม่ได้ไปขอเงินคุณใช้ครับ ผมทำคลิปมาผมไม่เคยพูดนะครับคลิปนี้ผมขอพูดหน่อยครับสำหรับพวกเซียนๆใน คอมเมนต์ YouTube เนี่ย ครับ ถ้าว่าคุณเก่งจริงคุณลองทำให้ได้เหมือนผมก่อนครับ คลิปนี้ผมขอพูดนะครับใครจะว่ายังไงผมก็ช่าง ชอบก็ดูครับไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูครับผม คุณเข้ามาดูยังไงผมก็ได้เงินจาก YouTube อยู่แล้ว ครับตรงๆเลยครับ เอามาชมกันต่อนะครับผม MU49 ครับผมอันนี้เป็นรถใหม่นะครับผ่านใบหน้าเพิ่งถลอกครับ นี่เก็บมุมก่อนนะครับผม ไถตากแดดไว้ปลูกข้าวโพดนะครับ หน้าแล้ง ครับ แล้วก็อีกอย่างครับผมสำหรับคนที่คอยตำหนินะครับ ก่อนคุณจะตำหนิคุณดูตัวคุณก่อนว่า คุณทำอะไรได้บ้างครับถ้าคุณเก่งคุณลองเอาไป ความรู้ที่คุณมีไปประกอบเป็นอาชีพดูครับมันอาจจะได้เงินตรงนั้นมากกว่าครับ ผมเก่งเท่านี้ครับผมเป็นช่างนะครับว่าผมก็อายุไม่เยอะนะครับอายุผมเพิ่ง23 ปีนะครับ ผมอาจจะเก๋าเกมกว่า คนที่อายุมากก็ได้ครับ นี่ครับผมนี่เป็นช่างวัยรุ่นนะครับผมไม่ใช่คนมีอายุ หรือว่า คนอายุกลางคนแล้วนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์ก็อยากให้ดูที่ตัวคุณก่อนว่าคุณทำได้ไหม ถ้าคุณตอนอายุ23คุณทำได้เหมือนผม ผมยอมรับครับแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ผม ก็ตามนั้นนะครับ ก็พูดกันแค่นี้ครับผมสำหรับนักเลงคอมเมนต์นะ ฟังเสียงครับผมเสียงตัวนี้จะเป็นเสียงค่อนข้างใสนะครับผมจะไม่ดุดันนะฮะเหมือนโขงซิ่งฮะแต่ตัวนี้จะ ติดบูทเร็วนิดหน่อยครับผม ไม่นิดหน่อยครับผมติดบูทเร็วครับผมโบตัวนี้ชุดนี้เร็ว ครับแต่เสียงฟังดีๆครับผมเสียงค่อนข้างจะออกจากแนวใสๆขึ้นมาหน่อยครับจะไม่ดุดัน แต่หอนนี่หอนดังแรงแน่นอนครับผมชุดนี้ ลั่นป่าลั่นทุ่งไปเลยครับผม วันนี้เขาก็มารีวิวไถให้ชมกัน ประมาณนี้นะครับผม คำว่าดีไม่ดีคำว่าทนไม่ทนมันอยู่ที่คนขับครับ แต่ผมมั่นใจถ้าคุณดูแลดีเทอร์โบ10 ปีก็ไม่พังครับถ้าเป็นชุดนี้ผมกล้ารับประกันเลยครับ ถ้าคนไม่ดูแลเล่นขับอย่างเดียวไม่เป่ากองไม่เช็คดูแลน้ำมันเครื่อง3 วันก็พังครับผม บางคนขับเดิมๆยังพังครับถ้าใส่โบจะขนาดไหน อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ คลิปนี้อาจจะมีดราม่านิดหน่อยครับผม นานแล้วผมไม่เคยพูดนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับผมติดเทอร์โบแล้วบางคนว่าโอ้ยติดเทอร์โบแล้วขับแรงๆมันก็แรงเลยครับ ผมก็อยากเจอเหมือนกันว่ารถเดิมๆกับรถติดเทอร์โบอันไหนจะแรงกว่ากันครับ ผมเป็นช่างครับผมเมื่อก่อนผมจะมาทำเทอร์โบเนี่ย ผมก็เคยใช้รถรับจ้างเหมือนกันแหละ ผมไปหมดนะครับผมสมัยนั้นนะ ทุกวันนี้ผมมีรถ 3-4 คันนะครับผม บางคนมีเยอะกว่าผมก็ไม่ว่าครับ แต่ก่อนผมจะมายืนอยู่จุดนี้ผมก็เป็น ลูกน้องเขาเหมือนกัน ครับรับจ้าง ไถนาไถไร่ครับเงินเซ็นหมดนะครับผมไม่เคยได้เงินสดหรอกครับ ลำบากแค่ไหนก็ไปให้ครับ สมมติว่าพื้นที่ไร่หนึ่งมีหลุมมีบ่อเนี่ยเราปรับให้เขาเป็นชั่วโมงครับไม่คิดเงินสักบาทนะครับผม สมัยรับจ้างอ่ะ เพื่ออะไรเหรอเพื่อให้ปีหน้าเราได้งานไถ นะครับผมชีวิตหลังพวงมาลัยมันไม่ได้สบายนะครับผม ไถ จนตูดด้านนะครับผม ใครขับรถไถถ้าขับแล้วตูดไม่ได้นะครับยังขับแรงไม่ถึงครับ ดูครับกว่าจะได้เงินเขา ครับเสียงประมาณนี้ครับผมชุด เทอร์โบ MU49 ครับผม ที่อำเภอ ชาติการจังหวัด พิษณุโลกนะครับผม ติดเทอร์โบเราติดเพื่อเพิ่มความแรงนะครับ ดูครับหอนนะครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนขึ้นมานะครับ เที่ยงจะบ่ายแล้ว ก็เดินทางมาติดคันเดียวนะครับผมไปกับ มากกว่า 1,400 กิโลนะครับผม เดินทาง 3 วันนะครับต้องทิ้งงานหน้าร้านมาทำเพราะว่าเราได้นัดลูกค้าไว้แล้วเราก็ไม่อยากทิ้งลูกค้าไปนะครับ นัดก็คือนัดนะครับ บางพื้นที่ไกลจริงๆเราก็ต้องนัดเป็นเดือนกันไว้นะครับต้องรอให้มี 3-4 คันก่อนเราถึงจะมามันจะคุ้ม อันนี้เรามาคันเดียวครับมันบอกตรงๆเลยครับผมแทบไม่เหลือเลยครับผม เหลือแต่ต้นทุนครับทุนก็ขาดทุนครับ ว่าค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางเราเติมน้ำมันอยู่ 3,000 บาท 3,000 บาทไหนจะเสียค่าใบสั่งอีกประมาณใบ2ใบครับผม เราต้องคิดตรงนี้ด้วยไหนค่าที่พักเราค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ครับ มีทุกอย่าง แต่ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ติดตามผลงานนะครับ ใกล้ๆเราไปได้หมดครับขอแค่คุยกันรู้เรื่องครับผม ค่าน้ำมันมีค่าน้ำมันให้ครับ ติดเทอร์โบพร้อมลองรถให้พร้อมนะครับผมในสไตล์ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ถ้าติดแล้วไม่ลองก็เหมือน ทำไม่ถึงนะครับ ดูครับผม ลื่นๆแล้วครับฝั่งนู้นว่าโซนนี้มันเป็นที่ลูกค้าบอกว่าเป็นน้ำท่วมนะครับตรงนี้เป็นลำห้วยครับโซนบริเวณนี้ จะเป็นลำห้วยครับเดี๋ยวฝายชะลอน้ำอยู่ตรงนี้ ไปดูน้ำหลากตรงนี้ท่วมนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องเครื่องกันคร่าวๆนะครับผม